สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อบูมนะครับ ผมเป็นโรคซึมเศร้ามาประมาณ 5 ปีได้แล้วครับ ที่ต้องทานยาติดต่อกัน ทานยา ต้านโรคซึมเศร้าอะครับ ติดต่อกันมาประมาณ 5 ปีแล้ว ก็ ซึมเศร้าเนี่ยมันซึมเศร้า หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ตัวเองเบื่อ ตัวเองหน่าย ตัวเอง คิดว่าเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า มันไม่ใช่นะครับ ซึมเศร้าที่แท้จริงอ่ะ มันออกมาจาก จิตใจ มันออกมาจากสมอง มันทำให้เราเนี่ย คือ คิดในทางลบ มันทำให้เราคิดในทางลบ แล้วก็ มันทำให้เรา เบื่อที่จะมีชีวิตอยู่ ในตอนนั้นนะครับ คือผมเนี่ยเป็นซึมเศร้ามา ถ้าไม่นับที่ รักษา เข้ารับการรักษานะครับ ผมเป็นซึมเศร้ามาประมาณตั้งแต่อายุ 18 แต่ด้วยความที่ทางบ้าน ไม่ทราบ ว่า อ๋อ อันนี้นะมันเป็น โรคของซึมเศร้า มันเป็นโรคของซึมเศร้า แล้วก็ จน วันหนึ่งเมื่อผ่านระยะเวลามาเป็น ก็ตั้งแต่อายุ 18 นะครับ ที่ผมเริ่มรู้ว่าเป็นซึมเศร้า เพราะผมยิงตัวเอง นะครับ เพราะผมยิงตัวเอง ตอนแรกกะจะยิงหัวให้ตายไปเลยนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ใจเราเนี่ย มันก็ยังกลัว มันก็ กลัวความเจ็บ ก็เลย หันกระบอกปืนไปที่ขา แล้วก็ลั่นไก ยิงขาตัวเอง ยิงขาตัวเอง ณ ตอนนี้ก็ยัง เป็นแผลอยู่ เป็นรูกระสุนอยู่ แต่โชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้ถูกกระดูกหรือเส้นเอ็นอะไร ทะลุไขมันผ่านไปอย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ วันนั้นผมได้ คือเหตุการณ์ณอายุ 18 ที่ผมเริ่ม คือมันอยู่ไม่ไหวแล้วครับ มันเหมือนในสมองเราเนี่ยมีกำแพงมากั้น แบบ มืดมนหนทางนะครับ แบบมืดมนเลยเราไม่สามารถที่จะ ปรึกษา เราไม่สามารถที่จะ พูดคุยอะไรกับใครได้เลย เพราะว่า ด้วยความที่บ้านผมเนี่ย พ่อแม่ก็ทะเลาะกันอยู่บ่อย ทำให้ มันก็มีปัญหาที่จะปรึกษา ไม่มีที่ปรึกษาเลย ก็ตัดสินใจยิงตัวเอง ที่ถ้ายิงหัวผมตายไปแล้วนะครับ แต่โชคดีที่กลัวเจ็บ ก็เลยยิงขาตัวเองกระสุนทะลุออกไป แล้วก็ ไม่มีใครเอะใจเลยว่า เอ๊ะ บูมมันยิงขาทำไม มันยิงตัวเองทำไม ก็ไม่มีใครเอะใจ ก็ไปนอนรักษาโรงพยาบาลปกติ ก็ ผมเนี่ยโตมาใน ครอบครัวที่ ทะเลาะกันอยู่ทุกวันนะครับ พ่อกับแม่ทะเลาะกันอยู่ทุกวัน ตั้งแต่เด็กๆ คือตั้งแต่อนุบาล3เนี่ย ผมหนีพ่อกับหนีแม่ออกจากบ้าน ไป บ้านยายนะครับ ไปบ้านยาย เพราะว่ารู้สึกสบายใจกว่า ตั้งแต่อนุบาล ตั้งแต่ ตีไว้ว่าป.1 ป.2 ครับ ประมาณนั้น ประมาณสัก10ประมาณสักไม่ถึง10ประมาณสัก8 ขวบ ผมก็ จัดกระเป๋า เสื้อผ้าอะไรก็ หนีออกจากบ้านนั่งรถสองแถวไป บ้านยายเพื่อจะไปอยู่เงียบๆคนเดียว ด้วยความที่ ผมเนี่ยไม่มีพ่อแม่คอยแนะนำสั่งสอน สั่งสอนก็มีนั่นแหละ แต่ว่า คือให้คำปรึกษา ผมไม่มี แล้วก็ อนาคตผมมืดมนมาก นะครับ แล้วก็ มันเป็น แบบ ปัญหาที่ฝังมาตั้งแต่เด็กๆอะครับ ที่ฝังอยู่ในใจลึกๆอะครับหลายคนที่ไม่เป็นซึมเศร้าคงไม่เข้าใจ ว่า มันฝังอยู่ ลึกๆได้ยังไง คือ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะพูดอะไรถึงพ่อแม่เนี่ย คือน้ำตาจะไหลเลยนะครับ เพราะว่า เหมือนไม่รู้ว่ามีพ่อแม่อยู่คอยรับฟังคอยให้คำปรึกษาอะไรอย่างเนี้ยครับ แล้วทีเนี้ย พอ ผมก็ใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละครับ พอหายจาก โรงพยาบาลมาก็ไปเรียน พอหายจากถูกยิงมาออกจากโรงพยาบาลก็ ไปเรียนปกติไม่มีใครถามถึง ไม่มีใคร พูดถึงว่าไปเข้ารับการรักษาอะไรดีไหม ไม่มี ก็ เหมือนกับว่าผมใช้ชีวิต อยู่คนเดียวในตอนเด็กๆนะครับ เพื่อนก็มีครับ เพื่อนก็มี เพื่อน ก็ มันก็ ยินดี <coughs> ยินดีให้คำปรึกษาแหละ แต่ผม แบบ เรื่องภายในเรื่อง อะไรแบบนี้ไม่อยากให้ คน รอบข้างมายุ่งอะไรแบบเนี้ย สู้ชะตาด้วยตัวเองดีกว่า เดินตามทาง คือตั้งแต่เด็กนะครับผม ใช้ชีวิตมาด้วยตัวเองตลอด คือไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรนะครับ ผมก็ ไม่เคยหัน ไม่เคย แบบจะขอคำปรึกษาจากใครเลย เพราะว่าผมรู้ว่าผม เจ็บมาเยอะ ผมเจอมาเยอะ สมมุติว่าถ้าผมอายุ 30 เนี่ย สมมุตินะครับว่าผมอายุ 30 แต่ การดำเนินชีวิตประสบการณ์ของผมอะ ผมมั่นใจได้ว่า ประสบการณ์ผมแก่กว่าอายุ 10 ปีอะครับ ทีเนี้ย ตั้งแต่ ยิงขาตัวเองใช่ไหมครับยิงขาตัวเองก็ณตอนที่ยิงนั้นน่ะคือมันมืดมิดหนทางไม่มี คือไม่รู้จะไปต่อยังไงครับ อายุแค่18เองนะครับ ผมยังแปลกใจอยู่เลยว่า ผ่านมาได้ยังไง ก็ แต่ก็ผ่านมาได้ โดยที่ไม่ได้รับการศึกษาทาง โดยที่ไม่ได้รับการ โดยที่ไม่ได้รับการรักษา ทางด้าน จิตใจแล้วก็ โรคซึมเศร้านะครับไม่ได้รักษา คือผมซึมเศร้าเก็บมาตั้งแต่เด็กๆจนมันระเบิดออกมาเมื่อ สักอายุ20ได้ คือผมหลงวันที่ไปเลยครับณตอนนั้นที่ทางบ้าน เริ่มเอะใจว่าผมเป็นอะไรก็เพราะว่าผมลืมวันที่ ลืม วันสมมุติวันนี้เป็นวันจันทร์ แล้วก็ ทั้งที่จริงมันเป็นวันพุธ มันเป็นวันพุธ แต่ที่จริงเป็นวันจันทร์นะครับ แต่ผมเข้าใจว่าเป็นวันพุธ ก็คือ ทั้งวันทั้งคืนไม่นอน นอนไม่หลับ แล้วก็ ด้วยความที่ผม เหมือนจะเก็บกดอยู่ข้างในด้วย ว่า ด้วยความที่พ่อแม่ เราเนี่ย ไม่ได้ให้คำปรึกษาอะไรกับเราเลย แม้กระทั่งการทำงาน ไม่มีถาม ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร มันก็ทำให้ส่งผลเป็นผมใน ตอนนั้น แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยที่ระเบิดออกมาเนี่ย ที่ผมระเบิดความซึมเศร้า ออกมาเนี่ยก็คล้ายๆไบโพล่าเลย ก็คืออารมณ์ อารมณ์แบบว่า ขึ้นก็ขึ้นสุด ลงก็ลงดิ่งเลย ลงดิ่ง อารมณ์ดีก็ดีสุดๆ ไอ้นอน แต่เวลาลงเนี่ย ดาวเลย ดาวเลย คือ เหมือน มันพูดไม่ออก มันว่างเปล่าอะครับ มันว่างเปล่าเลย ทีเนี้ย พอสัก 20 21เนี่ย ทางบ้านก็เริ่มสงสัยแล้วว่า บูมมันเป็นอะไรอะไร เป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไร ทางบ้านก็พาไปโรงพยาบาลครับ แล้วก็โรงพยาบาลที่ว่าเนี่ยก็คือ โรงพยาบาลจิตเวช ตอนแรกยังไม่ไปจิตเวชก่อน ตอนแรกไปโรงพยาบาลทั่วไป ไปโรงพยาบาลประจำจังหวัด ก็ได้ยามาทาน ได้ยามาทาน ก็ ความรู้สึกผม คือในตอนนั้นน่ะ ผมเกลียดครอบครัวผม เพราะว่าไม่มีคำปรึกษา ไม่มีอะไรให้เลย แม้กระทั่งตอนเด็กๆ คือมันเป็นความเก็บกดจากวัยเด็กอะครับ แล้วมาระเบิดตอนโต ก็คือแบบว่าแม้จะขอตังค์ไปเล่นเกมอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ ไม่เหมือนกับเด็กทั่วไป ทั้งที่บ้านผมก็ฐานะ อยู่ในฐานะ ปานกลางนะ มีกินมีใช้ ครอบครัวรับราชการ แล้วก็ ด้วยความที่ครอบครัวเป็นราชการด้วยแหละ แล้วทีเนี้ย ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยมาจากงานใช่ไหม ก็เหมือนผมเป็นที่ระบายอ่ะ ก็ถูกทุบถูกตีทุกวันโดยไม่มีเหตุผล วันนั้นผมจำได้วันหนึ่ง ไม่รู้ ประมาณอายุ สัก 8-9 ขวบได้มั้ง แม่ทำแกงจืด หมูสับไว้ แล้วก็พ่อกลับมาจากทำงาน แล้วก็ไม่รู้โมโหอะไรกันสองคนนั้นน่ะ พ่อก็ เอาแกงจืดหมูสับอะทั้งหม้อเลย สาโยนทิ้งบนพื้นเลยบนพื้นบ้าน ผมก็สงสารแม่แม่ก็อุตส่าห์ทำมาให้กิน แล้วพ่อมา โยนจน แกงจืดหมูสับเนี่ย ระเนระนาดบนพื้นบ้านเลยแล้วแม่ก็ต้องมาถูเก็บกวาดอีก มันเป็น ความเก็บกดตั้งแต่วัยเด็กคิดดูผมหนีออกจากบ้านตั้งแต่ อายุ 8 ขวบได้มั้งผม แบบ จัดกระเป๋า หนีออกจากบ้านนะเพื่อไปบ้านยาย ซึ่งอยู่นอกอำเภอเมืองอยู่ประมาณ20 กิโลได้นั่งรถสองแถวไปเอง แล้วก็ไปอยู่บ้านยายผมรู้สึกสบายใจกว่า แล้วก็ คือผมถูกเลี้ยงมาแบบ ผมไม่รู้นะ คือบางที พ่อกับแม่อาจจะเลี้ยงผมแบบลูกผู้ชายก็ได้ คือปล่อยตาม เลยไปทำอะไรก็ทำอะไรแบบเนี้ย แต่ผมรู้สึกไม่ได้รับถึงความ อบอุ่นที่มีครอบครัวอยู่อ่ะก็คือณ ตอนนั้นเนี่ยผม ไม่ได้รู้สึกว่าพ่อคือพ่อนะครับ ไม่ ผมไม่ได้รู้สึกเลยว่าพ่อคือพ่อ คือผมเกลียดอะพูดง่ายๆ เกลียดมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ จนวันหนึ่งที่ โรคซึมเศร้ามันระเบิดนะครับ ก่อนหน้าวันนั้นนะก็ดูจำวันผิดอะไรมั่วไปหมดเลย มั่วไปหมด แล้วก็ คือช็อตเลยอะช็อตเลยแบบสติ ไม่มีสติเลยไม่มีสติ โพสต์ Facebook เนี่ยมั่วไปหมดเพื่อนถามว่าเป็นอะไรอะไร โอ้ขับ คือ ขับรถยนต์ ก็ คว่ำมาครับคิดดู คว่ำเลย แต่คนไม่เป็นอะไร ถือว่าโชคดีมาก มันเป็น คือจิต นะ ระบบประสาทอะมันเสีย มัน คือถ้าคนที่ไม่เป็นเนี่ย มันพูดมันอธิบายให้เข้าใจยากมาก คือ ชีวิตผมเนี่ย18ฝนเลยผ่านมาได้จนถึงทุกวันเนี้ยถือว่า ไกลมากนะ จริงๆถ้าย้อนกลับไปไม่น่าจะ มาถึงทุกวันนี้นะน่าจะตายไปก่อนแล้ว ก็ พอโตขึ้นสัก20 21สัก21 22ประมาณเนี้ย อายุนะครับ อายุ22ตีไป22ผมก็ ทางบ้านก็พาไปหาหมอโรงพยาบาลทั่วไปก็ปกติ ก็ได้ยามาก็ไม่ อะไร ก็ไม่รู้สึกอะไร ก็ พอทางบ้านเห็นว่า เขาก็ยังเป็นห่วงผมนะ เอาผมไปรักษาไป ไปหาหมอแล้วก็ แต่ ด้วยความที่ผมเก็บกดใช่ไหมครับ สิ่งหนึ่งที่ผมใช้เพื่อ ให้ลืมความทุกข์ ของทุกวันที่ผ่านมา นั่นก็คือ ตัวนี้ครับ นั่นก็คือสิ่งนี้ นั่นก็คือ นั่นก็คือสิ่งนี้ กัญชา สิ่งที่ผมใช้มาตลอดก็คือกัญชาเพื่อให้ลบเลือนความทรงจำ ที่ไม่ดีนะครับ มันก็ส่วนตัวผมมันก็ บรรเทาได้นะบรรเทาได้ แต่สำหรับคนอื่นไม่รู้ แต่ด้วยความที่ผม ใช้มา กี่ปีแล้วอ่ะเป็น10 ปีแล้วมั้ง เป็น10 ปีแล้วที่ผมใช้มาก็ แล้วก็ ไป หาหมอ ไปหา แล้วก็พ่อกับแม่พาไปหา อันนี้ พ่อ เมื่อกี้อ่ะพ่อกับแม่ไม่รู้นะครับว่าผมใช้ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกพ่อแม่ไม่รู้ว่าผมใช้ แล้ว พอตอน ใช้แค่อันนี้อันเดียวครับสมุนไพร แล้วก็ สมุนไพรก็คือกัญชาเนี่ยครับแล้วก็กินกระท่อมบ้าง สารเคมีไม่ได้ยุ่งอะไร แล้วก็ นั่นแหละ ก็พอเหตุการณ์มันรุนแรงขึ้นแบบว่าผมอาละวาดผม แบบฟุ้งซ่านอะไรแบบเนี้ย พ่อกับแม่ก็เริ่มหาทางแล้วหาทาง พาผมไป โรงพยาบาล แล้วก็โรงพยาบาลแรกที่ไปก็ โรงพยาบาลรัฐ ประจำจังหวัด ก็ไม่มีอะไร ไป3-4 ครั้งได้หมอให้ยามา ซึ่ง แล้วก็ เหมือนจะยาไม่ออกฤทธิ์อ่ะ ผมแข็งกว่ายา แล้ว ก็เลยเปลี่ยนโรงพยาบาล ไป หาหมอที่โรงพยาบาลจิตเวช คือเฉพาะทางเลย แล้วก็ หมอก็ให้ยามาทานอีกก็เดินทางข้ามจังหวัดเพื่อไปหาหมอครับ ก็หมอก็ให้ยามาทาน แล้วก็ยา ของโรงพยาบาลจิตเวชเนี่ยยอมรับเลย มันแรงมาก มันแรงมาก แต่ คือผมเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าที่ไม่เคยคิดที่จะทำร้าย ตัวเองแล้วสิ ตั้งแต่อายุ18ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้คิดแต่ทำร้ายตัวเอง ผมก็รู้แหละแอบบางตอนเด็กๆก็ ไปหาหมอเอง ไปโรงพยาบาล หาหมอว่าผมเครียดไปบอกหมออะไร ก็ได้ ไปคนเดียว เพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้อยากจะ พูดคุยกับครอบครัวอยู่แล้วไงเพราะว่า รู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียว ก็คือมันหนักมากนะครับตอนที่ผม ต้องเก็บกดอะ ต้องตั้งแต่เด็กๆอะมันหนักมาก อธิบายคือ เหมือน เกือบจะเป็นหนัง สร้างหนังได้เลยอะครับ เหมือนน้ำพุอะไรอย่างเนี้ย เหมือนน้ำพุเลย แล้วก็ พอไปโรงพยาบาลจิตเวชใช่ไหมครับหมอก็ไปอยู่ 3-4 ครั้งได้จน หมอให้ยาของโรงพยาบาลจิตเวชเนี่ยแรงมาก คือผมกินไปแล้ว คือผมก็เข้าใจว่ามันเป็นยาปกติพอกินไปแล้วที่ไหนได้ โอ้โห สลบคาที่เลย ไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจไม่มีอาการอะไรคือสลบเลย นอนอยู่บนพื้นอย่างนั้นน่ะ พอตอนเช้า ลุกขึ้นมาเอ้า ชิบหายแล้ว คือผมเป็นคนชอบ สะสมปืน ทีนี้พ่อก็เข้าใจว่า จะเอามายิงตัวตายอะไรเงี้ย พ่อยึดไปหมดเลยทีนี้7กระบอก กระสุนอีก500นัด พ่อยึดไปหมดเลย จนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เห็นเลย แล้วก็ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลจิตเวชอะ ประมาณ 3-4 ครั้งครั้งที่4อะ หมอว่า คือมันจะให้เขาจะให้ทำแบบประเมินอะไรนะครับประเมิน ก่อนที่จะเข้ารับการรักษาอะไรเนี่ยประเมิน